ก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวเบลล่าราณีแคมเปญและนักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์ก็เป็นความรักที่นับวันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ และโมเมนต์เบลล่าควงวิลไปดูคอนเสิร์ตปามี่ด้วยกัน แบบนี้เรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่านะคะ และมีอีกหลายโมเมนต์ที่แอดมินก็รู้สึกเลยว่าเบลล่าและวิล in love กันแบบสุดๆ เบลล่าไปไหนวิลไปด้วยตลอด วันนี้แอดมินเลยจะพามาวิเคราะห์ค่ะว่าวิลชวิณรักเบลล่าราณีในรูปแบบไหน ซึ่งถ้าให้แอดวิเคราะห์นะคะ พี่หมื่นล้านก็รักแม่นายแบบที่เธอเป็นจริงๆค่ะ และทุกความสุขของเบลล่าก็คือความสุขของคุณวิลด้วยค่ะ ทุกไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเบลล่า อันไหนที่เบลล่ามีความสุข เบลล่าก็แทบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพื่อให้วิลได้มาอยู่ในชีวิตของเธอ ประมาณว่าอะไรที่เบลล่าทำแล้วมีความสุข วิลก็มีความสุขไปด้วย เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ เรื่องนี้ก่อนเลยด้วยกันนะคะหนึ่งเลยค่ะ เบลล่าเป็นคนรักครอบครัวมาก จะเห็นว่าไปไหนมาไหน เบลล่าจะพาแม่ปราณีไปด้วยแทบจะตลอดทุกทริป ซึ่งในส่วนนี้วิลชวิณก็เข้าใจดีค่ะ และก็ปรากฏภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ได้เห็นมุมมองความรักของเบลล่าและวิลที่เพิ่มขึ้น จากรูปภาพที่ถ่ายโดยแฟนคลับท่านหนึ่ง ที่เบลล่าควงแขนคุณวิลอีกข้าง และมืออีกข้างก็จับมือของแม่ปราณีค่ะ และเบลล่าเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะมาก พี่หมื่นล้านก็พยายามเข้าหา จนในที่สุดเพื่อนๆรอบตัวเบลล่ารวมถึงคุณแม่ปราณีด้วย ก็ไฟเขียวพร้อมยินดีให้วิลชวิณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเบลล่า ก็พี่หมื่นล้านคงคิดแบบนี้ค่ะ แม่นายรักใคร ตัวเขาเองก็ขอรักด้วย โดยจะเห็นจากทุกทริปที่วิลไปกับเบลล่าและมีแม่ปราณีและแก๊งเพื่อนๆเบลล่าด้วย ก็ไม่มีท่าทีว่าหนุ่มวิลจะอึดอัดอะไรเลย และชัดเจนเข้าไปอีกเมื่อเห็นเบลล่าควงวิลไปคอนเสิร์ตพร้อมคุณแม่ปราณีและกลุ่มเพื่อนๆคนสนิท แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความรักของทั้งคู่ลดลงเลย และโมเมนต์ที่ทั้งคู่สามารถสวีทหวานจับมือวิลโอบไหล่เบลล่าได้ โดยที่วิลก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร ที่จะแสดงความรักต่อแฟนสาว นอกจากนั้นแม่ปราณีรวมถึงเพื่อนๆ ก็พร้อมยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วย ซึ่งในส่วนนี้แอดมินก็ต้องขอชี้แจงตรงที่มีคนมาดราม่าว่าวิลไปจับขาอ่อนเบลล่าเหมือนคนเจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะคะ ตรงส่วนนี้ถ้ามองดีๆ คือเขาส่งสัญญาณให้เบลล่านะคะว่าขอจับมือที่รักหน่อย ก็จะเห็นเบลล่ายื่นมือไปให้จับเลย ก็เป็น symbol ภาษากายที่เขารับรู้กันสองคน โดยไม่ต้องพูดอะไรกันเลย นอกจากนั้นค่ะ ในบรรยากาศงานคอนเสิร์ตจะเห็นเลยว่าแม่ปานีนั่งข้างๆหนุ่มวิว นั่นก็หมายความว่าแม่ปานีก็สนิทกับว่าที่ลูกเขยคนนี้ระดับหนึ่งแล้ว และจะเห็นโมเมนต์ที่วิลชวิณชวนคุณแม่ปานีคุยบ่อยมาก ก็นับได้ว่าความรักครั้งนี้ของแม่นายและพี่หมื่นล้านก็เป็นความเข้าใจของกันและกัน ต่างคนก็ไม่ต้องพยายามฝืน เพื่อให้อีกคนอยู่ในชีวิต อะไรคือความสุขของอีกฝ่าย อีกคนก็พร้อมเข้าใจ และจะรักความสุขของเขาด้วย และนั่นจึงกลายเป็นความสุขของกันและกันเสมอค่ะ